สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถสวยนะครับ มารีวิวและก็ให้คุณลูกค้าได้ดูในส่วนของตัวคุณภาพกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะรับรองนะครับในช่วงของท้ายๆ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบนี้นะครับหรือว่าในเดือนธันวาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นสุดว้าวนะครับรับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังนะครับแต่ถ้าเกิดใครพลาดนะฮะรับรองเลยโหเสียดายโอกาสนี้แย่เลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เรานำรถเพลาลอยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าคุณลูกค้าทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับในส่วนของตัวเพลาลอยวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของ Isuzu Dmax เครื่อง สามพัน ตัว S นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวเพลาลอยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะหลายๆคลิปหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่คุณลูกค้าได้ดูในส่วนของตัวคลิปเพลาลอยไปก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็น Revo ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้วันรับรถใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้มีให้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นใครสนใจหรือว่าดูคลิปนี้แล้วติดต่อเข้ามาได้ทันทีนะครับคราวนี้ในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับแน่นอนว่าตัวเพลาลอยนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพความสวยความใหม่ความเอี่ยมนะครับที่คุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วออกกดปุ๊บนะฮะวิ่งงานรับงานใช้งานได้ทันทีนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวเดิมโรงงานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าด้านหน้านี่ก็คือเป็นตัวโฉม minor change แล้วนะครับแต่ว่าไฟหน้านี่ก็เป็นหลอดฮาโลเจนอะไรแบบนี้เดิมๆโรงงานอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะฮะ สามพัน ดี ดี ไอ นะครับเป็นยังไงนะฮะตัวเครื่องเดิมนะครับห้องเครื่องสวยนะครับตัวรถมีการทำความสะอาดเก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับในเรื่องของตัว warranty ร้านรับประกันเครื่องและเกียร์หกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีตรงนี้เรามีมอบให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวหัวด้านหน้านะฮะ body เดิมนะครับรถสวยนะฮะเนียนๆใสๆกิ๊บๆนะครับถ้าเกิดเราพูดเป็นแบบบ้านๆเลยสภาพเปรียบเทียบนะฮะเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับอันนี้คือในส่วนตัวเครื่อง สามพัน อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายคนถามหากันเยอะนะครับที่ร้านเรามีไหมนี่เลยฮะคันนี้นะครับจบข่าวแน่นอนนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ต่อไปเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะอีซูซุเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สามพัน นะครับ หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า ทรงรถมันจะมาจากเดิมๆจากโรงงานของมันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือรถมันมีทรงอยู่แล้วนะครับ คันนี้เราจัดไปครับ ใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบแปด นะฮะน็อตล้อนะครับ ทุกอย่างครบถ้วนหมด ส่วนตัวยางนี่เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซีรีส์ยางก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ ส่วนตัว ในช่วงของด้านหน้าเนี่ยนะฮะประมาณ สี่ นิ้วสอดนะครับ อันนี้ทรงกำลังสวยเลย แต่ถ้าเกิดใครจะกดต่ำลงกว่านี้หน่อยนึง อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับ สีด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะอย่างที่อันบอกในช่วง เริ่มต้นเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดแล้วก็ขัดสีเคลือบผิวให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะ มาดูตัวรถก่อนนะครับ มาทดลองขับก่อนนะฮะ ตรงไหนต้องการเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมสำหรับตัวรถรั้วคอกเพลาลอยแบบนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคอกนะครับ เป็นคอกแซมเลสนะฮะ อันนี้ก็เป็นคอกมือมือหนึ่งเลยนะฮะ การใช้งานเนี่ยมันน้อยนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ รถปีเดียวเท่านั้น แล้วก็ตัวล้อเนี่ยนะฮะเป็นกระทะผ่า สิบสี่ นะครับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะเพลาลอยทุกอย่างครบถ้วนนะครับช่วงช่วงล่างนี้สวยงามนะครับคันนี้เนี่ยในส่วนของตัวกระบะท้ายเนี่ยข้างบนไม่ได้มีการดามอะไรเลยนะครับแต่ว่าเขาจะดามล่างไว้แล้ว หก จุดนะครับดามล่างไว้แล้ว หก จุดนะครับตัวล็อกฝาท้ายมีให้ตัวฝาท้ายนะครับอันนี้ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวนี้เนี่ยมันสามารถอัปเกรดหรือว่าแต่งเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ไฟหน้าตัวท็อปนะครับหรือว่าจัดทรงตัวรถอะไรก็แล้วแต่นะครับบางคันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดามบนเขาอาจจะดามล่างมาเยอะแล้วมันเลยไม่จำเป็นต้องไปดามบนอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมอีกนะครับหรือว่าคุณลูกค้าดูแล้วเนี่ยเฮ้ยคอกโอ้โหมันไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานของเราต้องการเปลี่ยนใส่ตู้ทึบได้ไหมตรงนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเมตรแปดสิบเซนสองเมตรหรือว่าสองเมตรสิบตามการใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอกนี่เป็นคอกเสมอเก๋งมีไหมคอกเสมอเก๋งมีนะครับเดี๋ยวเราเปิดเป็นตัวคอกเลสให้ใหม่เลยนะฮะใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับย้ำนะฮะถ้าเกิดวันรับรถสับตัวเครื่อง สามพัน ปี สิบเก้า คันนี้ใช้เงินออกก็เป็นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านนอกนะฮะคันนี้เป็นมีท่อลงหน้าเพลาให้นะครับหรือว่ามีท่อซิ่งให้เดี๋ยวในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวจะให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับในส่วนของภายในนะครับสำหรับตัว Isuzu นี่เราก็ดูกันมาหลายรอบแล้วนะครับออปชันอะไรอาจจะไม่โดดเด่นกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวรูปลักษณ์หรือว่าโฉมตัวรถเนี่ยอย่างที่อ่านบอกว่าคือมันสวยงามแล้วก็มันหล่อแล้วก็ในเรื่องของตัวสไตล์ของการแต่งอะไรเงี้ยมันสามารถเติมได้อีกเยอะนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยนะฮะคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับตัวเครื่องเล่นนะฮะเป็นแบบสองดินนะครับก็คือเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับแค่นั้นเองที่เหลือคุณลูกค้าไปอัปเกรดหรือว่าเสริมแต่งเพิ่มเติมเอาเองได้นะครับส่วนตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual ปกตินะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับแล้วก็ตัวกุญแจ สำหรับตัวขันเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบบธรรมดาเลยนะฮะเครื่อง สามพัน นะฮะจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น ห้า speed นะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับแบบ หกสิบต่อสี่สิบ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับถุงพลาสติกที่บังแดดตรงนี้ยังอยู่เลยปี สิบเก้า นะครับคุณลูกค้าสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเรื่องของตัวช่วงล่าง ความใหม่ของตัวรถ ความน่าใช้ของตัวรถนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเอาให้แบบสุดของรุ่นจริงๆเนี่ย สามพัน จบกว่าแน่นอนนะครับตรงนี้อ่านก็ขอแนะนำเลยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจหรือว่าน่าใช้นะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวเครื่อง สามพันสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่า ท้ายๆสิ้นปีแบบนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษอย่างที่อ่านบอกในช่วงเริ่มต้นไปนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์อีกอื่นๆอีกมากมายนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดดูเป็นตัว สามพัน เพลาลอยไว้ ขอแนะนำเป็นคันปี สิบเก้า คันนี้เลยนะฮะแต่ว่ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับดูคลิปนี้แล้วสนใจไงติดต่อเข้ามาเลย ไม่งั้นรถไม่อยู่แล้วเสียดายโอกาสตรงนี้แย่เลยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีดีกว่านะฮะเพราะว่าดูเราดูตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าอีซูซุเนี่ยเราอาจจะดูมาเยอะแล้วนะครับอะไรต่างๆในตัวรถหรือว่าภายนอกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของการใช้เงินออกรถเนี่ยว้าวไปครับผมสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu Dmax เครื่อง สามพัน นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาลอยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะฮะสำหรับคันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะครับวันรับรถนะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยเราไม่มีเก็บค่าจัดค่าโอนแล้ว ตรงนี้เราฟรีให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับที่สำคัญที่สุดคือวันรับรถนะฮะได้เงินขวัญถุงกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทนะครับหรือว่าเป็น gift voucher รับเป็นเงินสดไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะเอาตัวเงิน ห้าพัน บาทนั้นมาทำเป็นส่วนลดในส่วนของตัวเงินดาวน์ตรงนี้ได้ไหมได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกของคุณลูกค้าด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สามพัน อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ สามพัน อีกคันหนึ่งที่ขอแนะนำให้คุณลูกค้านะฮะมาดูตัวรถที่ร้านหรือว่ามาทดลองขับได้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับในส่วนของตัวรถเพลาลอยตอนนี้เราพยายามที่จะบูมนะฮะแล้วก็มีตัวเลือกให้หลายรุ่นใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมีรถมารีวิวแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับอย่าลืมนะฮะสนใจจริงๆโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านสวัสดีครับ